สวัสดีเด้อเพื่อนๆทุกคนฉันวิ่งไล่สไตล์นักวิ่งห้วยแถลง มาอีกแล้วเพื่อนวันนี้ของเล่นไม้ ของเพื่อนก็ที่ทำงานนั่นแหละ เอามาให้ช่วยดูบอกว่าไฟไม่เข้าไว้ต้มน้ำร้อนต้มมาม่าเด้ยี่ห้อไอ้ระนี่ ไอไข่สั้นว่างั้น จักอ่านถูกไม่ถูกหรอกเด้อนี่เพื่อนเด้อ ภาษาอังกฤษเองก็ไม่ค่อย เก่งเท่าไรรายละเอียดไม่มีอ้ายบอกเลย เพจเพิดไม่มีเลย ไม่มีก็ช่างมันเถิดนะ เดี๋ยวมาดูกันเด่นเป็นอ้ายไฟไม่เข้า สวิตช์มันเสียหรอกวะเนี่ย หลวมงอกแงกงอกแงกเลยปกติมันจะต้อง ตึงจักนิดเด้อเนี่ยอันนี้มันหลวมงอกแงกงอกแงก มาดูที่มันเป็นอะไร ก่อนที่ลื้อนี่ก็มาวัดสายมันดูก่อน สายปลั๊กมันนี่ มันเสียไหมเรามันขาดในไหมเรา เดี๋ยวจะไปหลงทางเดี๋ยวไปลื้อหมอก่อนเรามาเช็คสายบางทีสายเสียเนี่ย ไม่ได้เด้อ บิด คูณหนึ่งนี่บิดมาคูณหนึ่งนี่เด้อเนี่ย เช็คค่าต่อเนื่องก่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เก่งแล้วก็อย่าว่ากันเด้อ เอาแดง แดงแย่บับ ต่อเด้อนี่ดูเข็ม คืนเลยนี่ค่าต่อเนื่องใช้ได้ คืนเข็มคืนอีกขางที่ ปับ อีกขางหนึ่ง เช็คดูสายก่อนเดี๋ยวว่ามันขาดไหมเราปับ อันนี้คือคืน ปับ คืน สายไม่เสียเนาะสายไม่เสียเดี๋ยว สายใช้ได้ ไขตูดมันเนี่ยสี่แฉกตัวเดียวเนี่ย มับ ออกละ ปลั๊ก AC เสียบนี่จับเสียบนี่ ไฟก็วิ่งมานี่ มา ผ่านสวิตช์เนี่ย โอ้ยนี่ดูเนี่ย สวิตช์มันละลายแล้วเนี่ยดำปื้ดปื้อเลย เสียแบบเนี่ยไม่ต้องวัดดอกเจ๊งแล้ว เห็นไหมเราเนี่ย ลื้อก็ไม่ยากนี่คีมนี่ ดึงออกอันนี้ก็ดึง เดี๋ยวก็ได้เอาสวิตช์ออกมาเดี๋ยว เนี่ย คีมก็ดึงออกไง ดึงแล้วก็งัดเอาจักนิดนึงนี่ มันเป็นเดือยอยู่ งัด ออกละ เนี่ย ไหม้ละลายเลย จะไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวหาของใหม่มาก่อน เจ๊งแบบเนี้ย ไม่ต้องวัดเสียเวลาเลย ของใหม่มาละ ดูดี สีคนละสีไม่เกี่ยวเด้อสีนี่ เนี่ย อันมันไม่ก๊อกแก๊กเลยเนี่ย เห็นไหมล่ะ มันละลาย อันนี้มันต้องก๊อกแก๊กไง เดี๋ยวใส่เลย แจ๋วแบบนี้ ดุย วัดก่อนเด้อเพื่อนเด้อนี่ สีแดงนี่เสียบเข้าไป มับ เสียบเข้าไปไง สีดำแตะ ดูเข็มได้ขึ้นไหมเหรอ เอาขึ้น ปิด ลง เนี่ย กด ปรับ คืน เนี่ย ปิด ลง จะได้เนาะของใหม่นี่ เข็มขึ้นลงอยู่ จะได้ มาเดี๋ยวใส่เด้ เขามีตำแหน่งอยู่เนี่ย บังคับอยู่ในร่องเนี่ย เนี่ย ตรงนี้มันมีร่องบังคับตำแหน่งใส่ ก็ใส่ตามเดิมเลย อ้าว ใส่นี่ ใส่ง่ายๆ กดเข้าไปเลย ปับ ใส่เลยเด้ จับเข้าไป ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะเพื่อนเอ้ย มีอ้ายยุ่งยากดอก ภาษาเปลี่ยนอะไร เรียบร้อยละ หนึ่ง สอง สาม เสียบเรียงกัน มาเดี๋ยวหาไฟมาลองก่อน มันใช้ได้แล้วค่อยมาสรุปปัญหากันนะเด้ น้ำใส่แล้วก็เสียบปลั๊กกันเลยทีนี้ ลองกันนะ ลองเลย เอาเสียบ จึบ เปิด นี่ ไฟแดงติดแล้วดวงหน่อยๆ เนี่ย เปิดติดแล้ว ไฟแดง ต้มไว้จักเดี๋ยวก่อน เปิดฝาไว้งี้แหละ มันจะได้เห็นนั่นเด้ เนี่ย ไฟติดแล้ว ไฟหม้อติดแล้ว แวบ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  ดูน้ำในหม้อดู น้ำเริ่มเดือดแล้ว ฟองฟอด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 ละ ใช้ได้แล้วเนาะเพื่อนเนาะ หม้อต้มน้ำวันนี้เรียบร้อย ต้มมาม่า ต้มกาแฟ ต้มโอวัลตินก็ได้ละ เดือดแรงเลย วึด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  เดือดแล้วสำเร็จ ปิด ปิดแล้ว โอเค มาสรุปปัญหากันเนาะเพื่อนเนาะ หม้อต้มน้ำอเนกประสงค์ไฟไม่เข้า สาเหตุก็คือสวิตช์มันละลาย สวิตช์มันเสียมันละลาย ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ก็ใช้ได้ลองต้มก็น้ำก็เดือดตามปกติ ถ้าของเพื่อนเพื่อนมีนี่ก็ ลองทำดูก่อนเด้อยังไม่ต้องหิวไปหาช่างดอก ไอ้สวิตช์ตัวนี้ราคาก็ ไม่กี่ตังค์เนี่ย ซื้อมาก็ใส่ตามขั้นตอนแหละ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ว่าเก่งแล้วชำนาญแล้วก็อย่าว่ากันเด้อ ก็มีความรู้มาแชร์มาแบ่งปันกันไปเด้ สำหรับเพื่อนๆที่เขามารับชมก็ขอให้อย่าเจ็บ อย่าจน โชคดีมีเงินใช้ทั่วหน้ากันทุกคน เป็นเศรษฐีพันล้านกันทุกๆคนเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เด้ ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไฟไม่เข้าเปลี่ยนสวิตช์ จบ